สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแท็ค ภรัณยูตัวแทนหมู่บ้านร้องถึงผู้ใหญ่ช่วยลดค่าน้ำค่าไฟแท็ค ภรัณยูขอเป็นตัวแทนของหมู่บ้านออกมาโพสต์ข้อความขอร้องผู้ใหญ่หลังจากที่ทางรัฐบาลประกาศให้ปิด 31 สถานที่ว่าขอเป็นกระบอกเสียงให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับฝากผู้ใหญ่ด้วยนะครับให้เราหยุดอยู่บ้านเราหยุดให้ได้แต่ช่วยลดค่าไฟลดค่าน้ำให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ายังไงฝากถึงผู้ใหญ่ที่มันอยู่ข้างบนด้วยนะครับ #เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำ #เห็นใจคนทำงานกลางคืนเลยทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวลาล่าอาสยามเข้ามาคอมเมนต์เสริมนักแสดงหนุ่มว่าเรื่องนี้ก็ควรงดด้วยไหมอะไม่มีเงินไม่มีงานทำเอาเงินที่ไหนใช้หนี้ธนาคารด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์หนุนคำของนักแสดงหนุ่มว่าจริงค่ะคุณแท็กเดือนนี้ 5,000 กว่าจะแตะ6แล้วไหนว่าลดให้ลดตรงไหนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเที่ยวคลับเดียวเสียวกันทั้งประเทศคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจะกินแต่ละมื้อยังแย่เลยค่ะตกงานอีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงค่ะค่าไฟฟ้าแรงมากงานก็ไม่ได้ทำคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงค่ะให้ความร่วมมือทุกอย่างแต่เยียวยาเราด้วยสงสารตัวเองยังทนได้สงสารพ่อแม่นี่แหละค่ะน้ำตาคลอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าลดค่าหอพักด้วยนะคะตอนนี้แย่มากค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ